หมวกเหม็น ไม่ต้องทนละค่ะ เรามีทางแก้แล้ว คลิปนี้จะช่วยให้หมวกของคุณสะอาด หอม และพร้อมใช้งานทุกวัน ใครใช้หมวกกันน็อกทุกวัน น่าจะเข้าใจปัญหานี้ดีค่ะ หมวกเหม็นมาก โดยเฉพาะหน้าฝน ใส่แล้วอับ ชื้น แล้วกลิ่นนี่คือไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ บางทีซักเองก็แห้งไม่ทัน หมวกก็ยังอับ ทั้งในซับมันหนาทำให้แห้งยากมากค่ะ เราเลยอยากมาแนะนำเครื่องอบหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ตัวนี้ค่ะ เครื่องนี้แตกต่างจากเครื่องทั่วไปตรงที่ไม่ได้แค่อบเฉยๆ แต่มันทำความสะอาดแบบครบวงจรจริง ๆ ค่ะ
แค่เปิดแอป สแกน เลือกโปรแกรมที่ต้องการ แล้วเครื่องจะเริ่มทำงานเองเลยค่ะ แล้วในแอปยังมีระบบคิดเงิน สรุปยอดรายได้ให้อัตโนมัติเลย เหมาะมากสำหรับร้านขายของชำ ร้านกาแฟ หรือร้านล้างรถที่มีลูกค้าแวะมาเยอะๆ ไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ต้องมีคนเฝ้าเลยค่ะ เพราะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนใช้งานเอง
และลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างเครื่องเพื่อใช้งานได้เลย เลือกโปรแกรมระบบเริ่มทำงานอัตโนมัติ และที่สำคัญมากคือจ่ายเงินในแอปได้เลย ไม่ต้องเดินไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ ไม่ต้องยุ่งกับพนักงานเลยค่ะ
แปลว่า ร้านไม่ต้องเพิ่มคนเฝ้า ไม่ต้องเก็บเงินเอง แต่ยังมีรายได้เพิ่มทุกวัน บอกเลยค่ะว่า หมวกหอมขึ้นแบบ หอมสะอาด ใส่แล้วมั่นใจขึ้นเยอะ ไม่กลัวเวลาใครมายืนใกล้หัวอีกแล้ว หรือร้านไหนอยากเพิ่มบริการให้ลูกค้า ลองดูรุ่นนี้เลยค่ะ ใช้ง่าย ไม่ต้องเฝ้าทำงานอัตโนมัติทั้งระบบ คือมันตอบโจทย์มากจริง ๆ